สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เบนก็อยู่กับพี่ๆศิลปินเจ้าของเพลงเศร้า ที่เชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยร้องไห้ให้กับเพลงของพวกเขาค่ะ พี่ๆ Zweed n’ Roll
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ของเราเป็นความทรงจำค่ะที่แบบว่า ยังจำได้ไม่ลืมเลย
พอเราทำงานอัลบั้มล่าสุดอะเหมือนมันก็ยังขาดเพลงที่อยากให้เข้าถึงคนหมู่มากได้เราก็เลยลองหยิบอันนี้มาเขียนดู
เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวกับแฟนๆชาว You2Play หน่อยค่ะ
ค่ะ ชื่อพัดนะคะร้องนำค่ะ
ครับนิวเล่นเบสครับผม
ปุณเล่นกีตาร์ครับ
มินเล่นกีตาร์ครับ
โอเคก็ รอบนี้เป็นรอบที่2แล้วที่เราได้เจอกับแฟนๆชาว You2Play อยากให้อัปเดตชีวิตหน่อยช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ก็เพิ่งปล่อยเพลงใหม่มาค่ะ ชื่อเพลงว่าหลักฐานของการมีอยู่
เข้าเพลงเลย <laughs>
<laughs>
แล้วเธอก็เดินจากไปกับเขาก็รัก
แล้วที่ถามถึงที่ตอนที่มาเล่นAsian Festival ที่สิงคโปร์ เป็นไงบ้างคะโกอินเตอร์
ค่ะ ก็ Asian Festival เป็น showcase ที่สิงคโปร์ค่ะก็วันนั้นเราไปเล่นน่าจะเป็นวงสุดท้ายของเวทีนั้น แล้วก็ฝนตกค่ะ <laughs> ทั้งวันไม่ตกตกตอนที่เราเล่นพอดี แต่ก็มันดีค่ะ
ก็ยังมีคนดูยืนท้าฝนอยู่เราก็ลุยต่อมันก็รู้สึกว่าแบบปลดปล่อยดีครับผม
ใช่ ใช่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  ยืนตากฝนแบบหนักมากค่ะ
หนักเออครับ
ฝนตกหนักด้วยเหรอคะ
ใช่
ตกหนักเลยครับผม
เป็นอีก feel หนึ่งเพลงเศร้าเกินไงขนาดท้องฟ้ายังร้องไห้ <laughs> อะไรแบบนั้นพูดถึงการเดินทางของวงบ้างปีนี้ก็เป็นปีที่11จากวันแรกจนถึงวันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างการเดินทาง
เยอะอยู่นะคะ จริงๆมันเริ่มเราเริ่มกันโดยแบบความ อยากเล่นดนตรีอะไรเงี้ยค่ะ จนทุกวันนี้ มันพามาอยู่ในค่ายได้ไปเล่นต่างประเทศได้ไปเล่น
เฟสใหญ่
festival ที่มันใหญ่ขึ้น ก็รู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่สนุกมากค่ะ
แล้วก็ปีนี้ก็มีอัลบั้มไหมคะ
อัลบั้มน่าจะมาปีหน้าค่ะปีหน้าตอนแรกกะว่าปีนี้แต่ว่าน่าจะเป็นปีหน้าค่ะ
ปีหน้าก็ครบรอบ12 ปีพอดี
12 ใช่เพราะเราปล่อยบั้มแรกตอน6ปีไหม
โอเค
นี่ก็รอติดตามนะคะปีหน้า
ค่ะ
เมื่อกี้พูดถึงไปแล้วเพลงใหม่ล่าสุดหลักฐานของการมีอยู่
ค่ะ ใช่
ค่ะเล่าถึงเพลงนี้ให้ฟังหน่อยเห็นพี่มินเป็นคนแต่งด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ใช่ก็ช่วยเล่าถึงแรงบันดาลใจของการก่อนที่จะมาเป็นเพลงนี้หน่อยค่ะ
อ่ะ พี่มิน
มันมาจากหนังก่อนที่เราดูเรื่อง Memento แล้วก็เขียนคำนี้ไว้ในสมุดนานแล้ว แล้วก็ตอนที่จะหาไอเดียแต่งก็คือไปเจอคำนี้แล้วมันก็ขยายออกมาเป็นภาษาไทยได้ประโยคนี้ออกมา พอเราทำงานอัลบั้มล่าสุดอะเหมือนมันก็ยังขาดเพลงที่อยากให้เข้าถึงคนหมู่มากได้เราก็เลยลองหยิบอันนี้มาเขียนดูว่ามันน่าจะพอเป็นไปได้ครับ
ก็คือได้ไอเดียมาจากหนังก่อนแล้วก็มาเป็น
ใช่แต่ว่ามันนานมากหลายปีมาก
ไอเดียที่แบบเก็บไว้นานแล้วใช่ไหมคะถึงเวลาแล้ว
ใช่
จบไปแล้วตั้งน แต่ยังคงทรมานเหลือเกิน หัวใจฉันยังไม่ชิน
ใน part ของโปรดิวเซอร์เป็นพี่โอซีเปีย ใช่ไหมคะเป็นครั้งแรกด้วยที่ร่วมงานกันใช่ไหมคะ
ครับ
สำหรับอัลบั้มนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็ เริ่มตั้งแต่เพลงวางไว้แล้วค่ะ ที่เพิ่งปล่อยมา
ก็ทำกันมา3-4 ปีก็ทั้งอัลบั้มนี้ก็คือเป็นพี่โอซีเปียช่วยดูครับผม
ใช่ใช่
แล้วทำงานกับพี่โอเป็นไงบ้างคะ
ความรู้เยอะค่ะพี่โอเรื่องเล่าเขาเยอะดีค่ะ
แล้ว อันนี้จากที่ดูใน MV ด้วยนะคะมันก็จะมีแบบหลายๆจุดที่คิดว่าน่าจะทัชใจคนดูเนาะที่มันเป็นแบบสัญลักษณ์ต่างๆที่เหมือนเป็นหลักฐานของการมีอยู่ของคนคนหนึ่งจริงๆ พวกจดหมายเชือกที่ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้มีที่มาที่ไปไหมคะ
เราว่าน่าจะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรความเป็นแฟนกันที่แบบว่าส่งจดหมายหากันมีแบบผู้ชายไปทำงานไกลๆแล้วก็เอาสร้อยข้อมือของแฟนมาใส่ไว้เหมือนเป็นแบบ เอาไว้ให้หายคิดถึง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นปกติของคู่รักทั่วไปเนาะที่จะมีแบบพวกของสำคัญต่างๆที่แบบแทนใจเห็นแล้วนึกถึงกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่เวลาต้องแบบห่างกันไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคนแบบพอเลิกกันไปแล้วมันก็เป็นสิ่งของที่แบบเป็นหลักฐานของการมีอยู่ตามชื่อเพลงจริงๆเนาะ
ก็จบไปแล้วตั้งนาน แต่ยังคงทรมานเหลือเกิน หัวใจฉันยัง
ในเพลงมันก็จะมีบอกว่าบาดแผลในใจมันก็เป็นอีกหนึ่งหลักฐานของการมีอยู่เราอยากรู้ว่าในมุมของพี่ๆอะค่ะอะไรคือหลักฐานของการมีอยู่บ้าง
ของเราเป็นความทรงจำค่ะที่แบบว่า ยังจำได้ไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดแมวเพิ่งเสียไปช่วงอาทิตย์2 อาทิตย์ที่แล้วครับตอนนี้ก็เป็นมีกระดูกอยู่ที่บ้านมีคลิปวิดีโอของมันมีความทรงจำว่าแบบมันเคยนั่งตรงนี้ร้องอย่างนี้อะไรเงี้ยตอนนี้ผมก็ยังไม่ชินกับความปวดร้าวเหมือนกันนั่นแหละครับมันก็เป็นหลักฐานของการมีอยู่ครับผม
รวมๆแล้วก็คือความรู้สึกนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นสถานที่สิ่งของแม้กระทั่งวิถีชีวิตอะไรเงี้ยรวมแล้วก็เป็นความรู้สึกที่มันเป็นหลักฐาน
สำหรับผมชัดสุดก็น่าจะเป็นรูปถ่ายแหละครับรูปถ่ายก็จะเหมือนแบบบางทีมือถือมันก็จะเตือนว่าแบบมีภาพนี้อยู่ในปีก่อนๆอะไรเงี้ยความเป็นตัวเราในวันนี้ก็มีส่วนของเขาอยู่ด้วยอะไรเงี้ยมันก็สร้างให้เป็นเราทุกวันนี้ครับ
แล้วเห็นว่าก็มันก็มีหลายๆคนเนาะที่เจ็บปวดกับหลักฐานของการมีอยู่เหมือนที่พี่นิวเล่าให้ฟังเนาะอยากรู้ว่าพี่ๆมีวิธีการรับมือกับอะไรก็ตามที่เป็นสิ่งหนึ่งในอดีตอะไรเงี้ยเรารับมือกับมันยังไงไหม
เพราะว่าบางทีมันต้องเคลียร์ตัวเองเคลียร์ใจตัวเองอะไรเงี้ยแต่ว่าเราว่ามันยากมากแล้วก็ไม่รู้ว่าใช้เวลาเท่าไหร่ เราว่าจะมีสักวันหนึ่งที่เราสามารถปลดล็อกในเรื่องนั้นได้ที่เราแบบติดค้างมันอะไรเงี้ยค่ะ
สำหรับผมก็น่าจะให้ร้องไห้ออกมาเธอร้องได้ผมว่าน้ำตามันช่วยเยียวยาได้ประมาณหนึ่งเพราะบางทีถ้าเกิดว่าอารมณ์เศร้าไม่ได้ถูกระบายมันจะเปลี่ยนเป็นอารมณ์อื่นครับเป็นอารมณ์เบื่อโกรธไม่เข้าใจอะไรเงี้ยอย่างน้อยก็ให้แสดงเหมือนอาจจะเหมือนเรื่องใน Inside Out อะครับตัวเศร้ามันก็มีประโยชน์
ก็ระบายออกในสักทางหนึ่งที่เราถนัดอย่างเราก็เขียนออกมาเป็นเพลงอะไรเงี้ยระบายออกในสักทางหนึ่ง
ครับผมก็ใช้วิธีคุยกับคนที่สนิทเหมือนเขาก็บางทีเขาอาจจะมีวิธีทำให้เราได้พูดอะไรที่ปกติเราไม่ได้พูดแล้วมันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องระบายก็ช่วยให้มันโล่งขึ้นเยอะครับ
ก็คือเราก็ต้องระบายกับทางหนึ่งที่เราถนัดไม่ว่าจะเป็นการร้องไห้หรือว่าเขียนเพลงหรือว่าคุยกับคนรอบข้างหรือว่าแบบปล่อยให้เรารู้สึกไปแล้วก็อยู่กับมันใช้เวลาให้มันดีขึ้นจริงๆก็เคยแบบว่าฟังเพลงของพี่ๆเราร้องไห้หนักมากจนเวลาผ่านไปผ่านไปมันก็ฟังแล้วก็ไม่ได้รู้สึกเศร้าไปกับมันเนาะก็ใช้เวลาช่วยก็ถือว่าเพลงก็ช่วยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่แบบอยู่ข้างๆเราเหมือนกันนะคะ
ยินดีด้วยครับ ครับผม
อันนี้เหมือนเราจะยังไม่ได้พูดถึงเพลงนี้ว่าแบบมันเล่าถึงอะไรเดี๋ยวให้พี่ๆเล่าอีกทีนึง
ก็มันก็ตรงตัวนะหมายถึงว่าเพลงค่อนข้างจะตรงตัวแล้วก็ถึงจะไม่ได้โดนหักหลังหรือว่าอะไรตามเพลงแต่ว่ามันก็ยังไงมันก็มีความเจ็บปวดอยู่แล้วในช่วงชีวิตเราก็คงมีความผิดหวังกันบ้างอะไรเงี้ยสิ่งที่มันจบไปนานแล้วแล้วก็ยังรู้สึกอยู่เพราะยังไม่ได้ถูกระบายไปให้หมดอะไรเงี้ยครับเพลงนี้ก็อาจจะไปสะกิดอะไรบางอย่าง
อืม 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 หลังจากที่แบบเคยคุยกับพี่มินน่ะมันเป็นเพลงเจ็บปวดแบบเกือบจะปลงแต่ยังไม่ปลงอ่ะ
โอ้แต่ใน MV ก็คือแบบก็คือมูดแบบใน MV เลยใช่ไหมคะ
ก็จบไปแล้วตั้งนาน แต่ยังคงทรมานเหลือเกิน หัวใจฉันยัง
วันที่ถ่ายจริงเห็นพี่ๆก็อยู่ใน MV ด้วยเป็นยังไงบ้างวันนั้นแบบจริงๆแล้วมันคือสนุกสนานไหมหรือว่ามันก็หม่นไปตามเพลงตามบรรยากาศอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หม่นค่ะไม่สนุก <laughs> เวลาถ่ายเพลงเศร้ามันแบบสนุกไม่ได้อยู่แล้วเรา
อืม
แบบกับนักแสดงเรายิ่งแบบแทบไม่คุยกับเขาเลยเรากลัวเขาแบบ
อืม
เขาเรียกว่าอะไรหลุดสมาธิอะไรเงี้ยเพราะเขาต้องแบบเหมือนจะร้องไห้ตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ช้ำจริง
ใช่
นะพระเอกเรา
ก็ขอฝากหลักฐานของการมีอยู่ไว้ด้วยนะคะทุกช่องทางสตรีมมิ่งแล้วก็มี MV ใน YouTube นะคะอย่าลืมไปดู MV ด้วยนะคะ
เรื่องงานก็ใน Facebook ใน Instagram TikTok เป็นต้นครับที่สามารถติดตามกันได้เลยเราก็อัปเดตกันอยู่เรื่อยๆครับแล้วก็ปีหน้าน่าจะช่วงต้นปีเราก็จะมีอัลบั้ม EP อัลบั้มครับผม
อืม
ครับผมก็ฝากติดตามด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่าไหนๆเจอพี่ๆแล้ว
ครับ
ก็จบไปแล้วตั้งนาน แต่ยังคงทรมานเหลือเกิน หัวใจฉันยังไม่ชิน กับความปวดร้าว โดนเธอห กหลังเมื่อวาน ฉันเป็นบาดแผลไม่เคยจาง มันคือหลักฐานของการมีอยู่ ของเธอ ก็จบไปแล้วตั้งนาน ที่ยังคงทรมานเหลือเกิน หัวใจฉันยังไม่ชินกับความปวดร้าว